อาร์ วัน ช่างแอลทำไมมันมี อาร์ วัน เยอะแท้แก่แก่
ขาเข้าสต็อกไหมครับ
อะอ่ะมาดูคันแรกดีกว่าช่างแอล
ครับผม
ผมเองก็ไม่รู้ว่าเป็นรถใครบ้างรู้จักแค่เป็นบางคันเท่านั้นทำไมต้องเป็นเบอร์เจ็ดสิบเจ็ดตั้งสามคันเลยมันยังไง
เขาชอบครับผม
ชอบ
ผมชอบครับ
เอ๊ะเดี๋ยวนี้ถ้าชอบเหมือนกันก็คือใส่เบอร์เดียวกันเลยขี่ด้วยกันก็คือมึงจะเจ็ดเจ็ดกูก็เจ็ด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 ด้วยกันหมดเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เฮ้ย
เบอร์เดียวกัน
ไม่มีสั่งมาเยอะมากด้วย
อะไร ครับ
ใช้คำว่าเยอะมากด้วย
เยอะมากครับ
เฮ้ยเป็นสนามหรือว่าเป็นซิ่ง
เป็นสนามเลยครับ
จงจำไว้นะครับผมถ้าเข้าสนามรถกิ้งแน่นอนยังไงคุณก็ต้องกิ้งสักครั้งหนึ่งเนาะใช่ไหมเนาะ
ใช่ครับ
อ่ารถสนามก็ต้องทำใจไว้เลย สวัสดีครับผมทุกคนครับวันนี้อยู่กับ Layzaracing วันนี้ผมจะมารับลูกชายกลับที่ร้านช่างแอลมามานี่มานี่มานี่เดี๋ยวรถตำ ร้านช่างแอลคือติดถนนเลย วันนี้เดี๋ยวพามาดูแก๊ง อาร์ วัน ร้านนี้คือสต็อก อาร์ วัน ไว้จริงหรือไม่คือได้ยินข่าวว่ายามาฮ่าเขาจะเลิกผลิตในคัดพัน ช่างแอลก็เลยสต็อกไว้จริงหรือไม่มาดูกัน อ้าวช่างแอลไปไหนหรอโอ้ยสวัสดีครับผมช่างแอลครับผมร้าน ช่างแอลฝากร้านช่างแอลด้วยนะครับผมอยู่ที่
หลังวัดช่องอู่จอหอครับผม
หลังวัดช่องอู่จอหอช่างแอล
ครับ
นี่ก็คือที่เรามาใช้บริการก็คือเราเอ่อจะปล่อยน้อง วี โฟร์ ไปนะครับผมก็เลยให้ช่างแอลเอาอะไรเดิมมาใส่เอาของแต่งออกนั่นเองก็รวมๆแล้วก็น่าจะประมาณนี้ที่เราเอ่อน่าจะใส่ขายไปก็จะประมาณนี้คือผมจะติดเป็น fairing วี โฟร์ ไปเลยติดคลัตช์แห้งไปเลย ติดท่อไปเลยแล้วก็ติดคาร์บอนทุกชิ้นไปเลยนะครับตามที่เห็นแต่อันนี้จะถอดอยู่ รีโซมาตัวนี้ราคาค่อนข้างแพงถ้าแถมไปเลยน่าจะเสียดายอันนี้ไม่แถมเลยจะถอดอยู่จะต้องเป็นใส่เป็นจุก ปลายแฮนด์ทั่วไป ก็จะประมาณนี้สิ่งที่ได้ไปเลยนะครับผมก็คือจะมีชิวหน้าปุ๊กอิก fairing วี โฟร์ อาร์ ปีก อ่าคาร์บอนใช่ไหมแล้วก็เอ่อครอบอันนี้จาขอบครับแนะนำให้รู้จักน้องจาขอบ จากขอบลูกช่างแอล ครอบเอ่อหม้อน้ำครอบหม้อน้ำดำของ Evotech อ่าแล้วก็จะมีคลัตช์แห้งแล้วก็ครอบคลัตช์แห้งตัวนี้ซื้อคนละชิ้นนะอันนี้คนละชิ้นนะกับอันเนี้ยก็คือแถมไปด้วยท่อเป็น Akrapovic full นะครับผม full remap จากโรงงาน remap จากศูนย์เรียบร้อยแล้วบางโคนนี้คือเดี๋ยวจะไปให้เป็นคาร์บอนแล้วจะมี hub สเตอร์หลังแล้วก็โซ่ ท้ายตัวนี้ชื่ออะไรไม่รู้นะครับผมมันมีไฟท้ายให้ให้เลยไฟเลี้ยวในตัวอุดอุดตูดตรงนี้อ่ะการ์ดเครื่องครอบเครื่อง จี บี Racing อ่าอ่าพวกอ่า วี โฟร์ วี โฟร์ อาร์ ถังที่ขัดเป็นลาย วี โฟร์ อาร์ เป็นลายอลูมิเนียม วี โฟร์ อาร์ เรียบร้อยแล้วแล้วก็ประกับคันเร่ง ประกับคันเร่งตัวนี้ปุ่มสตาร์ทประกับอะไรพวกนี้ก็คือจะเป็นของ Ducati Performance อ่าแต่วันนี้ ก็เราไม่ได้มาทำคอนเทนต์ที่ว่าจะปล่อยรถหรอกแต่วันนี้ช่างแอลมานี่ก่อนวางไว้เลยเออ นี่ผมพาทุกคนมาดู อาร์ วัน ช่างแอลทำไมมันมี อาร์ วัน เยอะแท้แก่แก่
ลูกค้าเข้าสต็อกไว้ครับ
อะ
ลูกค้าสต็อกไว้
ลูกค้าสต็อกไว้
ครับเพื่อมาทำรถแข่งเลยครับพี่
เหตุผลทำไมร้านช่างแอลมี อาร์ วัน เยอะมีลูกค้า อาร์ วัน เยอะเพราะอะไรช่างแอล
เพราะว่าอะไร
ฮะ ก็คือช่างแอลแกเป็นคนเขินนะครับผมแบบ
พูดพูดไม่เก่งครับ
ไม่ค่อยพูดก็คือแกได้เมียเพราะว่าเมียมาจีบแกนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม <laughs> หัวเราะเลยใช่ไหม อันนี้หยอกหยอกหยอก หยอกหยอกก็คือช่างแอลนะครับเป็นช่างใหญ่ของอ่ายามาฮ่าไรเดอร์สิบสีมาโคราชคือทำงานที่นั่นกี่ปีพี่
เก้าปีเกือบสิบปีครับ
โอ้โห ประสบการณ์ยามาฮ่าสิบปีก็คือพูดเลยว่ารู้ทุกชิ้นเลยแหละของยามาฮ่านะครับน้องๆที่ขี่ยามาฮ่าก็เลยไว้ใจช่างแอลแล้วก็ตามมาใช้บริการ service ถึงที่นี่แล้วก็คือแบบว่า คือใครได้ขี่ อาร์ วัน อะไรพวกเนี้ยคือยกมาที่นี่หมดเลยไม่ว่าจะเป็นลูกค้าจังหวัดไหนสุรินทร์สุรินทร์อะไรมาหมดเลย
ใช่ครับ ใช่ครับปราจีนกรุงเทพก็มาครับ
เออ เออคือมามาที่นี่หมดเลยนะครับผมทุกคนอ่ะมาดูคันแรกดีกว่าช่างแอล
ครับผม
ผมเองก็ไม่รู้ว่าเป็นรถใครบ้างรู้จักแค่เป็นบางคันเท่านั้นอ่ะช่างแอลคันนี้ สีน้ำเงินอันนี้รถใครเนาะเนี่ย
อันนี้รถพี่ก้องครับผมมาจากกรุงเทพครับ
กรุงเทพ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นรถแข่งไหม
รถซ้อมซ้อมด้วยแข่งด้วยครับ
อ๋อรถซ้อมรถแข่งตัวนี้เป็นปีใหม่เลย
ครับ ใช่ครับเป็นปียี่สิบครับ
เป็นปียี่สิบตัวนี้เป็น fairing สนามเนาะ
ใช่ครับเป็นแฟริ่งสนาม
fairing สนามทำไมถึงถามว่าเป็นปียี่สิบเห็น fairing แบบนี้เป็นปียี่สิบเหรอมันไม่ใช่ครับผมจริงๆเปลือก fairing แข่งพวกเนี้ยจะเอาปียี่สิบหรือเอาปีอ่าต่ำกว่ายี่สิบมาใส่ก็ได้อ่าผมก็เลยต้องถามว่ามันเป็นปียี่สิบหรือว่าต่ำกว่าปียี่สิบก็คือเป็นปียี่สิบเนาะ
ใช่ครับ
อ่า รายละเอียดของแต่งเดี๋ยวค่อยมาดูทีหลังอันนี้คือมาจากกรุงเทพเลย
ใช่ครับ
เอามาสวิตอะไรช่างนี่
ก็ตั้งแต่รื้อรถเดิมๆเป็นรถสนามเลยครับ
อ๋อก็คือเขาจะมาทำเป็นรถสนามแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอามาขี่สนามแล้วเอาจริงๆคือเวลาขี่ทริปเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาแต่เวลาไปสนามนี่คือปีนึงก็มีห้าหกครั้งก็เอามาทำแบบนี้ดีกว่า
ใช่ครับ
เออแต่ก็ถ้าอยากจะกลับไปขี่ทริปคืนก็ขี่แบบนี้ก็ได้แต่มันก็จะเจ็บก้นหน่อยแต่ เอาจริงๆมันก็ถอดใส่ได้เนาะ
ใช่ครับ
อืมก็ ทำไมถึงต้องมาใส่ fairing สนาม ก็คือ fairing เดิมๆเวลาเราไปกิ้งเอ่อเราอุบิเหตุในสนามนะครับผมมันก็ทำให้ราคาเบิกของอะไรเงี้ยมันแพง แต่ถ้า fairing ที่มันเป็นรถสนามแบบนี้มันก็เบิกหมดราคาหลักหมื่นไม่ถึงแสนเนาะถ้าของต่างๆมันไม่พังอะนะก็คือหลักๆคือมันก็จะพังแต่เฉพาะพวกแฮนด์กับคลัตช์กับพวก fairing ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเป็นรถเดิมๆ fairing เดิมเลยคือมันต้องเบิกแพงฉะนั้นก็ รถสนามก็เลย จำเป็นจะต้องเปลี่ยน fairing จะดีที่สุดแล้วต่อมาคันนี้
อันนี้ของพี่แบงค์ครับผม
แบงค์ไหน
แบงค์สายสี่ครับ
แบงค์สายซี่
ครับผม
อ๋อแบงค์สายซี่เอ๊ะทำไมรถทำไมมีรอยอะไรเยอะขนาดนี้
ร้อยประสบการณ์ครับ
เนี่ยนะ ก็คือเอาเป็นเป็นรถแข่งใช่ไหมครับพี่รถแข่งรถสนามอันนี้จริงๆผมไม่เคยเห็นแบงค์ขี่เลยนะ
ไปลิง ใช่ครับ
พี่เคยเห็นไหม
เคยเห็นอยู่ครับ
เคยเห็นอยู่เนาะ
ครับ
จริงๆแบงค์นี่แบบลงแต่คลิปคนอื่นขี่คลิปตัวเองไม่เคยลงเลยจริงๆนะเวลาในติ๊กตง TikTok อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ขี่อยู่
ขี่อยู่ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเลซ่าได้ อาร์ วัน เมื่อไหร่ตามเสียบให้ดูทำไมต้องเป็นเบอร์เจ็ดสิบเจ็ดตั้งสามคันเลยมันยังไง
เขาชอบครับผม
ชอบ
ผมชอบครับ
เอ๊ะเดี๋ยวนี้ถ้าชอบเหมือนกันก็คือใส่เบอร์เดียวกันเลยขี่ด้วยกันก็คือมึงจะเจ็ดเจ็ดกูก็เจ็ดเจ็ดเจ็ดด้วยกันหมดเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เฮ้ย
เบอร์กัน
ไม่มีเออเอออ่ะกูชอบมึงก็ชอบอ่ะมาดูคันต่อมาคันนี้
อันนี้รถของพี่ต้นอยู่ปาจีนครับ
อ่ารถ
ครับ
รถเสียต้นอยู่ปลาจีนคันนี้ก็เอามา service
ใช่ครับ
อันนี้ไม่ใช่สนามหรอก
ในสนามครับ
อ่าตัวนี้จะเป็นรถออกทริปรถซิ่งนะครับผมแต่งอันนี้ลายอะไรนี่ไอรอนแมนไหม
น่าจะ
ดูไม่ออกเหมือนกันนะมันอันนี้คือเป็นงาน wrap นะทุกคน เป็นงาน wrap อันนี้เคยไปทริปด้วยกันครั้งหนึ่งสมัยไปหนองคายไปตีเมืองเวียงจันทน์นำกันอยู่ คันสีเขียวนี้รถเดียกรชไหม
ใช่ครับ
อ่ารถนักแข่งเดียกรชนะทุกคนนี่ก็อะไรแต่งผมอยากจะให้ทุกคนได้ดูอยู่นะคือมันแต่มันก็มันขับเคลื่อนรถยากอ่ะเออมันแน่นแล้วขี้เกียจรื้อขี้เกียจถอดถอยต่อมาคันนี้
อันนี้รถฟุกครับ
เอารถฟุกทำไมเป็นหน้าเขียวแบบนี้ล่ะ
ร้อยพี่แบงค์เดียวเฟรรี่มาใส่ท้ายรถเก๋ง
อ๋อที่จริงอ๋อเฮ้ยเฮ้ย วายุอันนี้คือยืมเบอร์ไอเดียมาใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้เดียก็ตองเจ็ดทำไมต้องตองเจ็ดอันนี้เจ็ดเจ็ดแล้วทำไมต้องตองเจ็ด
ตอนไปลง โอ อาร์ เอส บี สองเขามีเบอร์เจ็ดเจ็ดแล้วครับมันใช้เบอร์ซ้ำไม่ได้
อ๋อซ้ำก็เลยเพิ่ม
ใช่ครับ
ก็คือเดียตอนนี้เดียกะหรี่ชายนะทุกคนเขาไม่ได้มานะเดี๋ยวขออนุญาตนินทาหน่อยก็คือตอนนี้เดียกรช เป็นแชมป์ยามาฮ่าแชมเปี้ยนชิพแล้วไม่รู้กี่สมัยเราต้องถามช่างแอลเพราะว่าช่างแอลเป็น
จำไม่ได้แล้ว
ช่างส่วนตัวเลยประมาณสักสองครั้งได้มั้งเนาะอ่าแล้วก็ตอนนี้ผันตัวมาขับเป็นรายการ
สองครั้งได้ครับ โอ อาร์ ครับ
โอ อาร์
แต่ยังไม่รู้เลยว่าจะลง
อ่าฮะก็คือ
รุ่นไหน
ล่าสุดก็คือเอ่อที่ว่าได้ wild card ใช่ไหม
ครับ
ไปลง โอ อาร์
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็ได้ที่หนึ่งแต่ก็ล้มแต่สุดท้ายก็คือไม่ได้ที่แหละ คือล้มไม่นับนะทุกคนคุณจะมาที่หนึ่งแล้วแต่แล้วคุณล้มก็ก็คือไม่นับก็คือไม่ได้รางวัลก็คือล้มไปเสร็จแล้วก็คืออ่าดันขึ้นมาให้มาอยู่รายการ โอ อาร์ แล้ว
ใช่ครับ
เพราะว่าก็คือได้แชมป์อ่าแชมเปี้ยนชิพของ Yamaha รถลูกค้าบ่อยละเออก็คือต้องขยับรุ่นเขาบังคับให้ขยับมาเนาะตอนนี้มันมันวิ่งเวลาเท่าไหร่นะ
ใช่ครับ เร็วสุดหนึ่งนาทีสี่สามครับตอน
เฮ้ยวิ่งสี่สามเลยอ่ะถ้าเป็นรายการแข่งก็น่าจะเป็นสต็อกสองหรือไม่ก็ซูเปอร์ไบค์สองอะเนาะ
ครับ
อ่าในรายคลาสนี้ละเพราะว่าคลาสเริ่มต้นก็จะเป็นสต็อกสามหรือไม่ก็ เอส บี สาม นะครับแต่เดียมันเวลาขนาดนี้มันต้องเป็น เอส บี สอง หรือไม่ก็สต็อกสองละเนาะ
Okay.
ต่อมาคันนี้เลยเดิมๆเลยนี่เป็น อาร์ วัน ปียี่สิบ
คันนี้รถพี่ตีครับ
อ่านี่รถตีเอ่อเศรษฐีตีที่น้องๆพี่ๆทุกคนที่เคยติดตามชมทางช่องเราจะรู้จักที่ว่าขี่ R1M แต่งปีเดียวแล้วก็ขายแล้วก็มาออก วี โฟร์ แต่งเต็มแล้วขายมาซื้อฮัทซื้อ เค ที เอ็ม ขี่ปีเดียวก็ขายอ่ะทีนี้ไม่รู้ว่ามันจะซื้อมากี่ปี ผมกล้าเล่นเลยไม่ถึงปีเดียวมันก็ขายทิ้ง <laughs> จริงๆก็คือเห็นพี่ๆน้องๆทุกคนอ่ะมาขี่ อาร์ วัน กันเยอะละอ่าก็เลยซื้อ อาร์ วัน ไว้
ครับ
อ่าก็จะมาทำเป็นรถสนามใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้เห็นสั่งของสั่งอะไรเรียบร้อยแล้ว
สั่งมาเยอะมากเลยพี่
สั่งมาเยอะมากด้วย
อะไรเยอะพี่ครับ
ใช้คำว่าเยอะมากด้วย
เยอะมากครับ
เฮ้ยเป็นสนามหรือว่าเป็นซิ่ง
เป็นสนามเลยครับ
เป็นสนามเลย
ใช่ครับ เพื่อการแข่งขันโดยเฉพาะเลยครับ
ปัดโหว่ะพวกนี้นี่มันตรงมันพยายามจะปลุกเลซ่าขึ้นมาเป็นนักแข่งอีกครั้งหนึ่งเหรออย่าให้เลซ่าคนเก่ากลับมานะโค้งสามก็กิ้งมาแล้วอ่ะต่อมาคันนี้เหลืองอีกแล้วนึกว่ารถฟุก
อันนี้รถพี่ชายฟุกครับ
รถพี่ชายฟุกชื่อว่าฟาร์ม
ฟาร์มครับ
อ่าฟาร์มรถพี่ชายฟุกนะครับผมตัวนี้ก็คือที่ว่าโคราชจะมีตัวเป็น limited ตัวนี้ก็คือ อาร์ วัน Limited Edition ฉลองหกสิบปี Anniversary ใช่ไหมวะใช่หกสิบหรือเจ็ดสิบ
หกสิบครับพี่
หกสิบปีอ่า Anniversary ก็คือตัวฉลองถ้าเห็นสีดำเหลืองแบบนี้ก็คือจะเป็นรถเอาง่ายๆรถ limited เลยครับทุกคนเป็นรถอ่า limited นะครับอยู่โคราชมีสองคันก็คือรถพี่กับรถน้องเขานี่แหละรถน้องกิ้งไปแล้วเอาจงจำไว้นะครับผมถ้าเข้าสนามรถกิ้งแน่นอนยังไงคุณก็ต้องกิ้งสักครั้งหนึ่งเนาะใช่ไหมเนาะ
ใช่ครับ
อ่ารถสนามก็ต้องทำใจไว้เลยอันนี้รถซิ่งอันนี้เป็นรถซิ่งรถซิ่งก็คือจะเป็น fairing เดิมมีของแต่งเยอะๆอ่านี่คือรถซิ่งแต่ถ้ารถสนามก็คือเต็มที่ก็อ่าจะมีปั๊มปั๊มเบรกเนาะ
ปั๊มเบรกครับ
ปั๊มเบรกปั๊มเบรกบนล่างนะครับผมแล้วไอ้ที่ว่าล้อสีทองอะไรพวกนี้ก็คืออยู่ที่ว่าคุณจะสุดไหมก็คือถ้าเศรษฐีรวยแบบแบบแบบเสียเดียกรชเขาเนี่ยก็ใส่ไปแล้วเลยล้อมาเชสไปเลยก็ล้อละคู่ละแสนเลยนะถ้าล้มล้องอล้ออะไรก็ถือว่าเสียแสนหนึ่งไป ถ้าถ้าล้อเดิมนี่เบิกใหม่ก็แพงอยู่ไหมช่างแอ๊วประมาณ
แพงครับพี่แปดเก้าหมื่นได้ครับ
เออมันก็พอๆกันเลยเดี๋ยว
ใช่ครับ ใช่ครับ
พอๆกันกับล้อซิ่งเลยนะแต่ก็ถ้าหามือสองก็จะถูกลงไปกว่านี้หน่อยก็ประมาณนี้ก็มีทั้งหมดสอง สี่ หก เจ็ดตอนนี้คือเห็นเจ็ดคันแล้วถ้ารถผมก็จะเป็นแปดรถไอ้นุกก็จะเป็นเก้า โอ้โห นี่นับกันเกือบสิบแล้วนะแก๊ง อาร์ วัน ก็คือถ้าออกทริปทีก็จะมีแต่เสียงคอสเพนบุ้มบ้มบุ้มบ้มอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับพี่
ไม่มีแบบเฮ้ยนี่ดูกตีอันนี้ วี โฟร์ มันจะไม่มีแล้วเหรอ
ไม่มีแล้วพี่
มันมีแต่ท่อเสียงคอสเพนรองเต็มถนนเลย
ใช่ครับ
เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้เนาะ จริงๆรถคันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะทุกคนมันเป็นรถรถเก่า เขาเรียกว่า
เอฟ จี อาร์
เอฟ เจ อาร์ มันเป็นรถคัสอะไรช่างเอลหนึ่ง
มันเป็นรถหนึ่งพันสามร้อยซีซี
หนึ่งพันสาม นี่มันถ้าเปรียบเทียบก็เป็นฮายาบุสะใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้มันมีสูงกว่านี้ไหมยามาฮ่า
ยามาฮ่าไม่มีแล้วพี่ ตัวนี้คือใหญ่สุดแล้วครับ
โอ้โหก็คือตัวนี้คือที่ผมรู้ว่าใหญ่สุดๆก็คือจะเป็นเตมิเล่ใช่ไหมพันสองแต่นี้พัน
ครับ พันสามครับพี่
พันสามอันนี้คือทำมาสู้กับ ฮายาบุสะแหละทุกคนถ้าเป็นซูก็ฮายาบุสะเนาะ
ครับ
โอ้คือจะแรงเนาะคันนี้เนาะ ร้านช่างเอลนอกจากจะเป็นรถใหญ่รถเล็กแกก็ทำเนี่ยเห็นไหม คือทำหมดเนาะช่างเอลเนาะ
ทำหมดเลยครับ
ไอ้รถไถนาพวกนี้ทำไอ้คูโบต้าอะไรพวกนี้รถตุ๊กๆอะไรพวกนี้
ถ้าว่างก็ทำครับ
เฮ้ย เออเอาหมดทุกอย่างจริงอันนี้จริงนอกจากตัวพันก็จะมีพวกคัดร้อยห้าสิบสองร้อย
ใช่ครับ
สามร้อย ก็มีนะสำหรับรถแข่งแต่วันนี้เขาน่าจะเอากลับบ้านกันหมดรวมทั้งรถผมด้วยเพราะว่า
ใช่ครับ
รถพวกนี้มีทั้งคัดเล็กคัดเล็กจะเอาไว้เล่นที่สนามสาทรโคราชแต่คัดพันพวกนี้ ก็คือยกไปที่โคราชอย่างเดียวเลยเฮ้ยไม่ใช่
สนามช้าง
บุรีรัมย์เออสนามช้างบุรีรัมย์ นะครับก็ถ้าเป็นรถ อาร์ สิบห้า หรือว่า อาร์ สาม พวกเนี้ยก็คือจะเอาไว้เล่นที่สาทรแต่วันนี้ไม่เห็นมีมากันเลย
ไม่มีครับ
อ่านะครับผมแล้วเบาะผมเสร็จเรียบร้อยยัง
ยังเลยครับ
เออของมาแล้วใช่ไหม
ยังไม่มาเลยครับ
โอ้อีกแหละก็คือผมให้ช่างเอลปาดเบาะให้ใหม่เห็น นักเทสผมมันบอกว่าเจ็บตูดก็เลยเออยกให้ช่างเอลออกแบบเบาะเบาะรถแข่งให้เพราะว่ามันแข็งเออ
เก็บตูด
นะครับร้านช่างเอลก็เปิดทุกวันไหน
จันทร์ถึงอาทิตย์เลยครับผม
จันทร์ถึงอาทิตย์ไม่มีวันหยุดเลย
ไม่หยุดครับหยุดเฉพาะไปสนามครับ
โอ้รีบรวยโพด ไม่จะรีบรวยเลยขนาดนั้นเนาะไม่หยุดไม่พักเลย
หยุดไม่รู้จะไปไหนไงพี่
อ๋อก็คือแต่ถ้าวันไหนหยุดก็จะแจ้ง
แจ้งไปก่อนครับส่วนมากจะหยุดก็ไปสนามช้าง
อ่าจะแจ้ง หยุดไปดูแลที่สนามช้างอืมนี่สุดยอดทุกคน
ใช่ครับ
ต่อไปก็คงจะดูแลกันเยอะเพราะว่า ผมอยากให้ ทุกคนมาเล่นสนามอีกครั้งหนึ่งมันจะได้แบบบูมบูมเหมือนช่วงปีสิบแปด สิบเก้าพวกนี้เนาะ
ครับ
ช่วงนั้นสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบนี่คือเป็นช่วงบิ๊กไบค์แบบบูมมากกิจกรรมทุกอย่างบิ๊กไบค์อะไรก็บิ๊กไบค์คือทำอะไรก็คือบิ๊กไบค์อูฟู่อะแต่พอยุคนี้ก็คือมันก็ยากหน่อยเศรษฐกิจเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้ฝากถึงนายกรัฐมนตรียังไงมั่งถ้าเรื่อง บอกไป <laughs> เออ
ไปดู
นายกเศรษฐาว่าไงบ้างก็ให้เขาสนับสนุนบ้างเออใช่
สนับสนุนร้านช่างบ้าง
เออไม่ส
<laughs> สนับสนุน
นับสนุนเรื่องพวกกีฬากีฬาพวกทางเรียบพวกนี้เออชูกีฬาพวกนี้ขึ้นมาอีกนิดนึง
ครับ ครับ
ให้นักแข่งประเทศไทยเราไปเมืองนอกไปแข่ง MotoGP เยอะขึ้น
ใช่
เออเนี่ยเราจะปั้นไอ้พวก สายซี่พวกนี้ขึ้นไปแข่ง MotoGP ที่ <laughs> จริงไม่ได้หรอกถ้าจะปั้นจริงๆมันต้องไปแต่เด็กอันนี้ก็คือที่เราไปลงคงลงแข่งกันก็คือความสุขล้วนๆเนาะ
ความชอบความชอบ
อ่าความสุขความชอบความอ่าได้หนีเมียไปต่างจังหวัดเออมันมีแค่นั้นนะครับทุกคนเพราะว่าจะให้ไปเป็นแบบนักแข่งระดับโลกมันไม่ได้แล้วเพราะว่ามันเกินดัดแล้วถ้าจะไประดับโลกจริงๆก็คือต้องดัดตั้งแต่อายุสิบขวบเลยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมมันถึงจะไปได้
แปดขวบเก้าขวบ
ไป โมโต ทู ไป โมโต ทรี โมโต จี พี ได้คือถ้าจะเอาหลักสามสิบไปแข่ง MotoGP ไม่ได้แล้วถือว่าแก่ที่สุดแล้วเนาะ
ใช่ครับ
อ่าโอเคก็ประมาณนี้ช่างแอ๊วเพจร้าน
อู่ช่างแอ๊วยอดรักเลยครับ
นี่อูช่างแอ๊วยอดรัก
ครับ
อ่าเบอร์โทรเดี๋ยวผมทิ้งไว้ด้านล่างนะครับผมก็จะเจอเราเยอะขึ้นในร้านช่างแอ๊วเนาะจะสิงสถิตแถวๆนี้แหละนี่ทุกคนเดี๋ยวผมจะพามาดูตัวนี้ก็คือจะเป็นท่ออ่าสำหรับ อาร์ วัน นะสำหรับ อาร์ วัน ตัวนี้จะเป็น ท่อ Aero Aero อ่า สตาร์ทฟังเลยหนวกหูแน่นอนขออนุญาตเด้อเจ้าของรถ โอ้ ต่อมามาดูตัวนี้จะเป็น Akrapovic ปลายดาบ สังเกตเลยนะทุกคนว่าถ้าเป็นท่อ Akrapovic ปลายดาบส่วนมากเสียงมันไม่ออกปลายท่อนะส่วนมากเสียงจะมากองอยู่ที่คอท่อตรงนี้จะเสียงแบบใสๆเสียงที่แบบเอาจริงๆยามาฮ่าก็คือจะเป็นคอท่อแบบไทเทเนียมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม รวมมาเป็นมาจนถึงสองเป็นนอกนั้นวายไปออกไปเออตัวนี้จะเป็นคอคอไทเทเนียมมาแล้วถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นไทเทเนียมมาแล้วเสียงมันก็เลยจะรู้สึกว่าเสียงใสๆถ้าเป็นใส่ท่อเป็น Akrapovic ปลายดาบนะ ตัวนี้ก็ Akrapovic เหมือนกัน ปลายดาบเหมือนกันอันนี้ก็ Akrapovic ปลายดาบ ตัวนี้ก็เป็น Aero ตัวนี้เป็นท่อเดิมอยู่ ตัวนี้ก็เป็น Akrapovic ปลายดาบ นะครับส่วนมากก็คือ คู่บุญของเขานะครับยามาฮ่าก็คือนี่แหละ Akrapovic ปลายดาบนี่แหละก็ไม่มีอะไรจะให้ดู นะครับ เพราะว่า ส่วนมากมีแต่รถสนาม รถซิ่งก็จะมีของแต่ง หลักๆก็จะมี ล้อปั๊มล่างปั๊มบนอันนี้จะเป็นในรายการแข่งสต็อกของเดิมอยู่นะครับต้องใส่เป็นปั๊มเดิมถ้าเป็นซูเปอร์ไบค์ก็คือจะเปลี่ยนปั๊มเป็น จี พี โฟร์ อาร์ เอ็กซ์ ตัวนั้นได้ อ่าเห็นไหม อี พี โฟร์ อาร์ เอ็กซ์ ตอนนั้นได้ แต่ถ้าเป็นรายการสต็อกคงต้องใส่ของเดิมแบบนี้ จานได้ แต่ที่จริงล้อไม่น่าได้นะ ล้อไม่น่าได้นะ ล้อมาเชสไม่น่าได้ ถ้าลงรายการสต็อกนะ ตัวนี้เดียอาจจะไปลงเอ่อแชมเปี้ยนชิพมาก่อน แชมเปี้ยนชิพอาจจะไม่มีกฎมากสักเท่าไหร่ ประมาณนี้ นะครับ ส่วนลูกชายเราใครอยากจะไปดูแลก็ สอบถามได้นะครับ ตอนนี้ผมเองก็ยังยังไม่ครบ จะต้องอ ไปล้างดีๆ แล้วก็จะโพสต์ลงขายอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนฝากโฆษณาด้วยนะครับผมฝากบอกต่อกันด้วยว่าเออใครอยากได้ วี โฟร์ มีของแต่งมีคาร์ดมีแฟริ่งอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ฝากเป็นสื่อบอกต่อด้วยนะครับ เราจะได้ นำเงินนั้นมาหา อาวัน ได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับผมวันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนจบถ้าอยากจะสปอนเซอร์หรือว่าสนับสนุนเราก็สามารถสั่งเสื้อแค่นี้เราก็มี กำลังใจในการทำคลิปไปแล้วนะครับผมก็วันนี้ขอบคุณทุกคนขอบคุณร้านช่างแอ๊ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ